สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ช่องของเราจะมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับนะคะแวดวงบันเทิงค่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังถูกนะคะพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในเร็วๆนี้ค่ะนั่นก็คือนะคะ เราจะพูดถึงโรเซ่กันนะคะแห่งวง Blackpink ค่ะซึ่งโรเซ่เนี่ยได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของเธอออกมาแล้วก็เป็นที่เรียกได้ว่าผู้คนพูดถึงไปทั่วโลกเลยนะคะโดยเฉพาะเพลง APT ที่มีการ collab กับ Bruno Mars นะคะแต่คราวนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เพลงของเธอเนี่ยฮิตระเบิดระเบ้อไปทั่วโลกแล้วเนี่ยเธอก็ปล่อยเพลง Number One Girl ออกมาอีกนะคะแล้วก็ เพลงอีกเพลงหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาแล้วดังมากๆก็คือเพลง Toxic Till the End นะคะ คราวนี้เนี่ย พระเอกในมิวสิกนะคะเพลงที่3คือ Toxic Till the End เนี่ยนะคะก็คือ Evan Mock นะคะซึ่ง เป็นพระเอกมิวสิกนะคะที่ย้อมผมสีชมพูอยู่ใน มิวสิกวิดีโอที่นะคะเล่นกับโรเซ่นั่นเองค่ะแล้วก็มีคนตาดีนะคะบอกว่าเห็น โรเซ่เนี่ยนะคะมีการคาดเดากันไปต่างๆนานาค่ะแล้วก็มีภาพหลุดออกมานะคะว่า ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้เนี่ย ครอบครัวของอีวานนะคะ ได้อัปโหลดรูปภาพฉลองครอบครัวกับปีใหม่ที่ ฮาวายค่ะนะคะแล้วก็มีคนสังเกตเห็นค่ะว่าในรูปภาพนั้นเนี่ยติดภาพโรเซ่ที่กำลังนั่งอยู่ใกล้ๆกับอีวานม็อกซ์นะคะแล้วก็ ภาพดังกล่าวที่ถูกโพสต์โดย ญาติของอีวานม็อกเนี่ยนะคะก็ลบรูปภาพนั้นไปอย่างรวดเร็วค่ะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยยิ่งสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะของทั้งคู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะคะซึ่ง ทั้งคู่เนี่ยนะคะก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะตอนเล่น MV จนแบบชาวเน็ตหลายคนเนี่ยจิ้นมากๆว่าแบบเฮ้ยนะคะเป็น คู่รักกันเถอะอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะแฟนคลับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะอย่างเช่นมีคนเคยแซวโรเซ่ค่ะว่าโรเซ่เนี่ยเป็นทอมบอยในวง Blackpink นะคะเป็นทอมอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ คือ แฟนคลับก็เข้ามาแห่แซวกันยกใหญ่เลยนะคะว่าเธอเนี่ย เหมาะสมแล้วเหมาะกับเวลาแล้วที่เธอควรจะมีแฟนแล้วก็ควรที่จะแบบว่ามีชีวิตคู่ที่แบบสดใสอะไรแบบนี้นะคะด้วยความที่อายุอานามก็คือแบบว่ากำลังอยู่ในวัยที่ สามารถที่จะมีแฟนได้ศึกษาคนอื่นได้อะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็แอบมาแซวเธอแบบเล่นๆค่ะว่าแบบ โอ้โห ทุกคนแค่ทอมโสดไปเที่ยวกับเพื่อนครับ ไม่ต้องคิดมากอะไรแบบนี้นะคะ แฟนคลับแบบแซวแบบน่ารักน่ารักนะคะ บางคนก็บอกว่าคู่นี้เหมาะสมกันดีดูเคมีเคใจเข้ากันเลย เชียร์มากๆนะคะ แล้วบางคนแฟนคลับก็เข้ามาแซวค่ะว่าแบบอะไรอะไรโรเซ่ของฉันเนี่ยเป็นทอมค่ะ อย่าอย่าอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็เข้ามาแซวค่ะว่าปิดตำนานทอมโสดอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็แบบเข้ามาแซวค่ะว่าแบบ เธอเนี่ยนะคะ ควรจะแบบจับคู่กันเลย เธอสมควรมีความสุข ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ยินดีอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็เข้ามาแซวแบบเป็นความน่ารักของโรเซ่เลยอะไรแบบนี้นะคะ ดูชิลๆค่ะ ในวันนั้นคือเธอแต่งตัวดูชิลๆดูมีความสุขแบบยิ้มด้วยความน่ารักอะไรแบบนี้นะคะ คือแฟนคลับเนี่ย ต่างเข้ามาให้กำลังใจค่ะโรเซ่กันเลยนะคะ แล้วก็ ขอให้โรเซ่เนี่ยมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไม่ว่าอีวานสม็อกเนี่ยนะคะจะอยู่ในสถานะไหน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักเนี่ยเชื่อว่าแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยก็ต่างยินดีกับโรเซ่ของเรานะคะ และที่สำคัญเนี่ย ทุกคนรู้ไหมคะว่า โรเซ่เนี่ยเคยพูดถึงการ retire ตัวเองนะคะหลังจากที่เธอเนี่ย เพียงพอแล้วกับการทำงานในวงการอะไรแบบนี้ เธอเนี่ยมีความฝันที่อยากจะปลูกฟาร์มผักชีนะคะ ด้วยความที่แบบชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คือเธอเนี่ยแค่พูดเล่นๆในรายการ แต่สุดท้ายตอนนี้เนี่ยโรเซ่กลับมาตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันควรจะทำแบบจริงจังนะ แล้วก็เริ่มคิดจริงจังกับการทำฟาร์มผักชีนั่นเองนะคะ ผักชีจริงๆเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาให้กำลังใจโรเซ่กันดีกว่านะคะ ขอให้เธอเนี่ยนะคะ ได้เจอกับคนที่ดีคนที่เหมาะสมกับเธอ แล้วก็ได้ตามหาความฝันของเธอ ทั้งตอนนี้และในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ สวัสดีค่ะ